มาดูความแตกต่าง ของลูกเชียร์กับลูกคาเซ่ไซส์ 200 กันนะครับ ว่าลักษณะ ความกว้างแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ มาดู ส่วนของสลักสูบกันก่อนนะครับ สลักสูบของเชียร์คาเซ่ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ความกว้างของ สลักสูบนะครับ ก็อยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับ ส่วนความยาวของ ตัวสลักสูบนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ นี่เรามาดูส่วนของ ลูกสูบกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น ลูกสูบ ของเชียร์นะครับไซส์ 200 นะครับนี่ครับหน้าตาของลูกสูบเป็นอย่างนี้นะครับ ขนาดของลูกสูบเชียร์ไซส์ 200 นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลนะครับ นี่มาดูส่วนของคาเซ่กันนะครับ คาเซ่ไซส์ 200 นะครับ อันนี้หน้าตาของลูกคาเซ่เป็นแบบนี้นะครับ ลูกคาเซ่ไซส์ 200 นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด มิลนะครับ เมื่อกี้เชียร์อยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลนะครับ คาเซ่ ห้าสิบแปด มิลนะครับ นี่ครับ หน้าตาของลูกเชียร์คาเซ่ครับ ความแตกต่างนะครับ เชียร์ไซส์ 205 ห้าสิบห้า มิลนะครับ ส่วนคาเซ่ไซส์ 258 มิลนะครับ